จ้าได้ตามสวยครับผมตามได้ได้ครับ ได้เลยครับผม ตอนนี้ทีมงานหมอลำ เพจนางเอกแล้วก็พร้อมทีมงานกำลังจะมาไหว้ เอ่อ ไหว้รำถวายพ่อปู่ท่านผู้ชมครับ วงทีมงานหมอลำกำลัง
โล test โล ครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเมืองลีงที่เคารพรักทุกท่านครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ คณะหมอลำเสียงอีสานนะครับจะได้รำบวงสรวงนะครับให้กับท่านเจ้าพ่อเชียงสงของเรานะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสามารถมารับชมนะครับการรำบวงสรวงนะครับให้กับเจ้าพ่อเชียงสงนะครับในครั้งนี้ได้นะครับณบริเวณนะครับหน้าอนุสาวรีย์เจ้าพ่อเชียงสงนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ เป็นการ สมโภชนะครับองค์เจ้าพ่อเชียงสงนะครับเนื่องในโอกาสนะครับวันนี้เรามีพิธีเปิดนะครับอนุสาวรีย์เจ้าพ่อเชียงสงนะครับตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะครับตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นมานะครับจนถึงในค่ำคืนนี้ก็จะมีมหรสพนะครับเฉลิมฉลองนะครับหมอลำนะครับเสียงอีสานนะครับนกน้อยอุไรพรนะครับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเมืองลีงครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับท่านจะได้รับชมนะครับการรำบวงสรวงนะครับให้กับเจ้าพ่อเชียงสงครับซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คู่บ้านคู่เมืองนะครับของตำบลเมืองลีงของเรานะครับ มารับได้ที่ ด้านหลังของเวทีนะครับ คุณกระเป๋าสตางค์หล่นหายนะครับ มารับได้ที่อโลโหลด้านหลังเวทีนี้ครับด้านหลังอนุสาวรีย์ครับ นะครับ นะครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับจากน้องๆนะครับ คณะเสียงอีสานนะครับมารำบวงสรวงนะครับให้กับเจ้าพ่อเชียงสงนะครับของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเมืองลีงในวันนี้ครับ คุณพนมครับคุณพนมทำกระเป๋าสตางค์หล่นหายนะครับ ยังไม่ได้เปิดดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ทำหล่นไว้ที่หน้าห้องน้ำนะครับ มารับได้ที่อโลโหลตรงนี้ครับ นะครับ มาจากที่อื่นไม่รู้จักอโลโหลอีก จังหวัดสกลนครสงสัยจะเป็นแดนเซอร์บ่นอนี่ เอานามสกุลด้วยไหมครับ คุณพนมอินทมาศครับ ท่านทำกระเป๋าสตางค์หล่นหาย อ๋อเจอแล้วครับขอบคุณครับยังไม่ได้เปิดนะครับพี่ อ๋อครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อีสานครับ
ว่าคอยมักเจ้า สิฮักบ่เปิดบ่ คิดอายมาลืมสัญญาพ่อแม่เสียหน้า
น้องๆนักแสดงนะครับที่มา
เพิ่นไปเบิ่ง ต้นอ้อยยังใส่บ่วง ต้นกล้วยยังใส่หาง มันสิฮ้างได้จั่งใดพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
และเสียงพิณแคน สุดเสน่ห์ดังก้อง ล่องลอยกล่อมแดนอีสาน ล้อมจิตวิญญาณ ลูกหลานบ้านเฮา ลมหนาว ยาวมา ยามใด หัวใจ หำหอน อ่อนซ้อน อีสาน จังหวัดอุบลดังมีมนต์ทั่วแดนเสียงพิณเสียงแคนสุดแสน
ครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเมืองลีงที่เคารพรักทุกท่านครับ ขณะนี้ครับ
ไฟแสน
หมอลำนะครับคณะเสียงอีสาน
ผ้าไหม แห่เทียนพรรษาเฮฮาป่าลุงฟังเสียงแคนเสียงตุงตุ้งลุงตุงชื่นใจ กลางหอประไสเที่ยวน้องไทยเบิ่งโคงบึงการเชื่อมโยงสองฝั่งโขงลาวไทย สืบตำนานเล่าขานบ่หมดนาคแปลงกายเป็นคนเป่าเวทมนต์ดลใจ เมืองใต้บาดาลจัดงานบุญบั้งไฟ ผู้คนไกลไกลหลั่งไหลไปเที่ยวชมนครพนมไปชมงานไหลเรือไฟ งานประจำปีประกวดเทพีผ้ามีแพรไหม ผูกเสี่ยวผูกมัดหัวใจ ไปงานไหมเชิญชม ธันวากาชาดยิ่งไม่ควรพลาดประกาศศักดิ์ศรี มีขีดของอุดรธานี ก็คือของดีอีสานบ้านเฮา บ้านเชียงเรื่องลือทั่วโลก ให้คำนำโชคมรดกให้พี
ครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเมืองลิงที่เคารพทุกท่านครับขณะนี้ครับหมอลำนะครับคณะเสียงอีสาน
ตำนาน หน้าศรัทธาว่า
ไฟมันดึงกัน
มูลมังของชาติพุทธศาสนา
ช่วงนี้ไฟยังไม่พอ
หลวงปู่นา ผู้คนศรัทธากราบไหว้บูชาแวะมาขอ
ทดสอบทดสอบ
คืนมาก่อน
ครับขณะนี้นะครับ
มาฟ้อนอยู่สกลนค
หมอลำนะครับเสียงอีสานนะครับกำลัง
รพระธาตุเพิ่นทรงแฮ
ทำการรำบวงสรวงนะครับให้กับเจ้าพ่อเชียงสงนะครับ
มาเด้อคืนมากินข้าวปุ้นข้าวโอนร่วมกัน
ท่านใดที่อยากมาชมนะครับ ใกล้ๆนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับ
จำแก้วแมงดาหมกปลาซิวออก
ในเวลานี้นะครับสวยสดงดงามทีเดียวครับ
อยู่เถียงหน้าหน่อย มากินก้อยบักหอยหน้าหน้าตังฟังลำแล้วฟ้อนแล้วฟ้อนอ่อนซ้อนแค่แหน แอนฟ้อน แอนฟ้อนมาย้อนใส่เสียงแคนมวนบ่มีพรมแดนแดนอีสานน้องเฮาพี่ เมืองเลยก็บ่ยอมแพ้ ด้านใต้ฮันเน่เฮพี่ตะโกน มุนมังมีมาแต่โดนตะลุกตะโกนหัวมนหัวใจ ทรงดีขี้ขาดข้าวแท้ ซอกลอกเซ็กแล ก้มก้มเงยเงย ของดีมีหลายตัวเคยงานดอกไฟไทยเลยเคยไปเบิ่งบ่จ้า ฟ้าขอฝนคนมาสารคามกาฬสินธุ์ถิ่นงามเมืองน้ำดำดินดี พระเวสสันดรกลับนครร้อยเกินเพลินชมบางเบินพระลานชัยผ้าป่ากันลอยยโสธรแห่บังไฟกรุงเทพกรุงไทยมาหอสายใจสาวไทยเสียงแคนดอกคูณโค้งที่มูลบ้านเฮาอ่อนซ้อนดอกคูณโค้งที่มูลบ้านเฮา เอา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  เอาแม่งตับเต่าออกลูกข้างหลัง แม่งตับเต่าออกลูกข้างหลัง เห็นตาต้องละคือแมงตับเต่า เห็นตาต้องละคือแมงตับเต่า เอาเอา เอาเอา เอาโอ ขอเราเด้ให้คอยจับโอ ขอเราโทให้คอยจับโจขอจับโบสิได้บ่ฮือขอมือถื ให้คอยจักเครื่องขอสะเลียงละมาแย่นางแมงเสียงแซวแซวขอฝนขอฟ้าให้ผืนลามีชนละทานให้อีสานดินดำน้ำอุ่นเพราะแถบลุ่มที่ละมีน้ำล้นฟังไหลล้นลังฮอดบุรีรัมย์ให้เที่ยงทั้งเหนือกันตลอดบุญต่อยอดไปฮอดสุรินทร์ใครได้ยินก็ให้ลือให้ซาให้หูคุณค่าพญาสร้างสารให้ลูกให้หลานกลับบ้านคืนถิ่นเฮาเด้อ วันสอนอีสานสืบตำนานเสียงพิณเสียงแคน ลูกหลานที่อยู่ไกลแดนอย่าลืมเสียงแคนดินแดนข้าวเหนียว แข่งกันฮักกัน ให้แก่นมันคือปั้นข้าวเหนียว รวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวฮักกันกลมเกลียวเด้อเสี่ยวอีสาน
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ ยังไม่จบครับ ยังมีต่อนะครับ